สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรม1โครินธ์บทที่10ข้อ31 1โครินธ์บทที่10ข้อ31นะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองโครินธ์ก็คือเรื่องของการ กินอาหารที่กราบไหว้รูปเคารพ ที่ผ่านการกราบไหว้รูปเคารพ แล้วก็กินอะไรบางอย่างที่ ขัดกับสิ่งที่เคยปฏิบัติในเวลานั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นคือเรื่องของธรรมเนียมของชาวยิว นะมีสองอย่างที่เดินไปด้วยกันก็คือ1ธรรมเนียมของชาวยิว2ก็คือเรื่องของ การเป็นอิสระจากการ ที่จะทำหรือไม่ทำอะไรบางอย่าง นะครับสองเรื่องก็เข้ามาเกี่ยวข้อง ในสภาพที่เมืองโครินธ์ที่อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายไปฝากไปถึง นะครับพระธรรมตอนนี้ก็พูดถึงการกินอาหารที่ผ่านการไหว้รูปเคารพ นะครับ อาจารย์บอกว่าถ้ามีคนเอาอาหารมาให้แล้วไม่ได้บอกอะไรเราก็สามารถกินได้ หรือถ้ามีคนเอาอาหารมาแล้วบอกว่าอาหารนี้ผ่านการกราบไหว้รูปเคารพแล้ว เราก็ไม่ควรกินนะเพราะว่า สิ่งที่เราไม่ควรกินไม่ใช่ว่าเรากินไม่ได้ แต่ไม่ควรกินเพราะว่ามันจะทำให้คนที่เอามาให้เนี่ยเกิดความ สงสัย หรือที่เราเรียกว่าสะดุดนะ หรืออาจจะเป็นคำถามสำหรับเขาว่าเอ๊ะจะกินทำไมกินได้นะทำไมกินได้ นะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะเรื่องของเลือดนะครับ เรื่องของเลือดเนี่ยต้องบอกว่าคริสเตียน ก็มีทั้งกินแล้วก็ไม่กิน นะสายอนุรักษ์มากๆหรือสายถ้าเราไปสังเกตคน ผู้รับใช้รุ่นโบราณไม่ใช่รุ่นโบราณโทษนะรุ่นเก่านะรุ่นเก่าก็จะไม่กิน นะ ไม่เพียงแต่ไม่กินนะ บางทีบางท่านเนี่ยเอามาในโบสถ์เนี่ยยังไม่ได้เลยนะนั่นคือก็เป็นสิ่งที่เขายึดถือปฏิบัติมาแต่ว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราค่อนข้างเห็นการเปิดกว้าง แล้วก็การ นะมองข้ามนะการข้าม เรื่องของการกินเลือดนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะเป็นเรื่องของมุมมองแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือว่าถ้าเรากินแล้ว ถ้าเรากินหรือไม่กิน แล้วเป็นเหตุทำให้คนอื่นสะดุด หรือสงสัยในความเชื่อของเราหรือสงสัยในสิ่งที่เขาเชื่อก็ตามเนี่ย เราก็ควรไม่กิน <coughs> ถ้าไป ร่วมโต๊ะกับ พี่น้องคริสเตียนที่ไม่กินเลือด นะเราก็ไม่ควรกิน นะไม่ควรกินจริงๆการไม่กินเลือดเนี่ยมันมีต้องบอกว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างนะ ใช้ข้ออ้างก็ได้นะใช้ข้ออ้างนะเหตุผลหรือข้ออ้างคือว่าโอเคเลือดเนี่ยมันต้องบอกมันไม่ใช่สิ่งที่สะอาดมากนัก เราสังเกตอะไรเราสังเกตจากการที่เขาตรวจโรคใช่ไหมครับเขาจะตรวจจากเลือด นะเพราะนั้นเลือดก็ไม่ใช่สิ่งที่ สะอาดถึงแม้ว่า มันจะผ่านการฆ่าเชื้อมันจะผ่านการทำให้สุกแล้วก็ตามเนี่ยบางที ก็ไม่ใช่สิ่งที่สมควรจะกินเท่าไหร่ นะ ในกรณีเป็นต้นเนี่ยโอเคถ้าเราไปนั่งร่วมโต๊ะกับคนที่ไม่กินเลือดเราก็ไม่กิน เพราะว่าการที่เราไม่กินก็ไม่ได้ทำให้เราเสียอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าการที่เรากินเนี่ยกลับจะกลายเป็นทำให้เกิดความสงสัย หรือเกิดสิ่งที่ว่าเอ้ยอ้าวทำไมคริสเตียนกินเลือดด้วยทำไมคุณกินเลือด เฮ้ยเราถูกปลูกฝังมาว่าไม่ต้องกินนะทำไมคุณกินอะไรแบบนี้นั่นคือสิ่งที่เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจารย์เปาโลพูดถึง แล้วก็สิ่งที่เป็นประเด็นหนึ่งในข้อที่31นั่นคือว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อเป็นถวายการถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะประเด็นแรกก็คือว่า จะกินหรือไม่กินอะไรก็อย่าทำให้คนอื่นสะดุด นะประการที่2ก็คือว่าจะกินหรือจะไม่กินอะไรหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้การกระทำสิ่งนั้นเนี่ยเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า การกระทำที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหมายถึง กรณีแรกด้วยก็คือการทำให้คนอื่นไม่สะดุดหรือการทำให้คนอื่นเห็น ว่า เฮ้ยเราในฐานะผู้เชื่อนะเราทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรนะ สิ่งที่เราควรจะปฏิบัตินะผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือว่า สมมุติว่ามีการเปิดโรงทาน แล้วก็ แจกข้าวสารนะแจกข้าวสาร อันนี้ผมถามเล่นๆว่าเราควรไปรับแจกหรือเปล่า นะเราควรไปรับแจกหรือเปล่า นะ การไปรับแจกก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดใช่ไหมครับมีคนแจกของแล้วก็ไปรับ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นคำถามต่อไปสำหรับคนที่รู้จักเรา หรือคนที่รู้ว่าเราเป็นคริสเตียนก็คือว่าอุ้ย เดี๋ยวนี้ยากจนขนาดต้องมารับแจกเหรอ แล้วพระเจ้าที่คุณบอกว่าพระเจ้าแห่งความมั่งคั่งเนี่ยพระเจ้าประทานพระพรแก่คุณมากมายเนี่ย ทำไมคุณต้องมารับแจก อันนี้เป็นคำถามเล่นๆที่ผมฝากไว้นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ สะท้อนถึงการ ที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะการกระทำอะไรบางอย่างหลายครั้งทำให้เราทำให้พระเจ้าเสียเกียรติโดยที่เราไม่รู้ตัว นะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไร ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ของพระเจ้าออกไป นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินหรือเรื่องรับของอะไรแบบนี้ทุกอย่างนะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าเราทำแล้วพระเจ้าได้รับเกียรติหรือไม่ ถ้าเราทำแล้วพระเจ้าไม่ได้รับเกียรติก็อย่าทำเลย นะครับก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าได้รับเกียรตินะครับเช่นอะไรเช่นการปฏิบัติตามกฎหมายปฏิบัติตามกฎจราจรอะไรเงี้ยง่ายๆนะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะครับถ้าทำแล้วพระเจ้าได้รับเกียรติก็ทำเลยครับ แต่ถ้าทำแล้วพระเจ้าเสียเกียรติ ก็ ถอยหลังนิดนึงนะจะทำดีหรือไม่ทำดี <laughs> ก็ไม่ควรทำนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนั้นก็ให้เราระมัดระวังชีวิตของเราว่าเราจะทำอะไรก็ให้เราตระหนักถึงสิ่ง สองเรื่องก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ผู้อื่นสะดุดหรือไม่ หรือสิ่งที่เราทำน่าจะเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือไม่ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ